มีไฟรถอยู่บ่
ซ่อมอะไร
จำผิดอยู่บ่
ยังก็เพิ่งติดต่อไปคือ
ฟังกันบ่ติดบ่
ไม่ได้
เปิดไฟฟ้าหมากบ่
ไม่ได้เปิด
โอ้ยสร้างก็ได้ เอาเปิดฟ้าหมากบ่
บ่เดี๋ยวเด้อ
เฮ็ดซะก่อนเนาะ
อันนี้ผมมีหลอดนะ
อันนั้นขาดดาขาดอันนั้น
ที่เหลือไฟเบรกเดี๋ยวทีนี้
เหลือไฟเบรกสองอันไฟเลี้ยวอันนึงอ่ะละ
เอาพี่ เดี๋ยวพี่เปิดไฟลีให้ก่อน เปิดไฟลี ครับ
ทำไมสายไฟกระย่งกระเย่งแถวนี้
ไฟดีปกติปกติตา
เปิดแล้วป่ะ
เปิดแล้วก็
ฟังคุณปิดนะ
ปกติใช่ปะ
ตอนนี้ก็ติด เปิดไม่อีก โอ้ยเชื่อมที่ไหนรุดจ่อย เชื่อมไหนรุด
รถไม่โคตรต่ำใช่ไหมเดี๋ยวเอาเชือกมัดไป ไม่โคตรเฮ็ดบาปขึ้นกับมาสองได้ไปถึงงานไปย่างเดียว ข้างหน้าก็ติดอยู่ ติด
อาจจะละลายใหม่เลยนะ
ให้พม่าตอบพม่าก็ต่อให้อย่างนั้นแล้ว
ไม่รู้ตอบตรงไหน เสียงคือปุ๊บ
แรงว่ามัน หมดอะไรใหม่ ช็อตเลยแต่ภาคเลย เรียกว่าต้มกินเลย
อันนี้พี่เปิดไฟลีไอเปิดไฟเลี้ยวทั้งปีเห็นไหม
ไฟเลี้ยวทั้งปีเนาะ
เอาดูไฟเลี้ยวที่ไหน ติดไหม
ไม่ติด ติดแล้ว ติดแล้วสองดวง
อืม
ก็พิษละนี่การกระพริบของไฟเลี้ยวมันทำงานบ่ถือเลยนี่ปั๊บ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 ปกติมันสิปั๊บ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 
ดับไหม ดับยัง
ยัง มันไม่ดับอ่ะ
มันกระพริบแห้งกว่าปกติ ถ้าเขาต้องใส่ก่อนถึงสุดท้าย
อุ้ยแต่บางนึงมันบด spark กับจวดเลยเนี่ย
เออปวดเลยตอนนั้นเออ
อ่ะอันนี้มัน spark เบาลงอ่ะพี่เปิดเลย แป๊ดนานผมว่าแล้ว
โอเค
เอาไปดูข้างล่าง
เสร็จแล้ว ดีขาด
แต่ไอ
นี่ได้ ดีขาดขางนึงว่าเป็นยังเราหลอดที่ขาดไป คือ
หรือว่ามัน spark
หลอดคือว่าขาดหลอดขาดอะไร
แม่นบอกไปเรียบขาดหลอด
เออไฟลี
แล้วตอนแรกหรือว่ามัน spark อยู่แต่มัน spark แห้งโพด
เออ มันสปางแล้วมันสอดขาดเลย มันจะแตกภาคเลยด้วย
เอาซะสะดุ้งเลย
ไปนี่กาญจนาภิเษกนี่ครับ
อาทีนี้พี่
ไปข้างบนครับ ไปนี้ก็ขึ้นบุรพาวิถีก็กินกาญจนาภิเษกเลย ตอนนี้ไปได้แล้วตอนนี้เขาเปิดแล้วครับเปิดได้ 2-3 วันแล้ว แต่ว่าต้องไป
แต่ก็ต่อมีไฟยังติด
บ่ติดไฟ
ฮะ
คือมัน
ติดปะ
เอ๊ะ
ปล่อยมึงด้วย บ่ติดบ่ติด
มาติดปะ แล้วก็ต่อถูกอยู่นะ
เออ ไปซอดมึงเลย เออติดระบาด
ติดแล้ว
โอเคแล้วจะติด
ไฟสีแดงติด
อาจจะนี่พี่ เหยียบเบรกไว้นะ
เบรกบ่
ครับ ระวังรถเด้อ
อันนี้ติดไฟสีแดงอ่ะตะเกียบ
อ่า ได้เหยียบ
เหยียบ
เยี่ยมนี้
ครับ เอาดูติดไหม
ติดติด
ติด
ติด
โอเค อ๋อ
พอ
เอาเทปให้พี่หน่อย ชาร์จแบต
โอ้
บริการให้เด้ แต่ว่าต้องเบิกเงินเขาแก้ไว้ขาก่อน
บ่ยากหรอกซุมื้อนี้ลูกน้องออกก่อนเอาบิลไปเบิกมันจังได้
ว่า อ๋อใครเยอะท่าน
เรียกเฒ่าแก่แล้วบ่ยอมบ่อยากเสียเงิน
เออ
แต่ลูกน้องจ่ายไปแล้วเอาบิลไปนี่ค่านั้นค่านี่เด้อเออได้ง่ายอยู่ บ่ต้องไปให้เฒ่าแก่เพิ่นไปให้เมียไปให้ผู้บริหาร แฟร์กว่ากัน
เอาจากสี่ใครเยอะท่าน มาต้องถามเนาะ
เออ
ถ้าถามเรายาก
บ่ต้องถาม ถ้าเอาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเอาบิลมาโอ้ยมันเป็นนั่นเป็นนี่เด้อนั่นนี่เออเออออกแล้วบัดเออจังซี่นี่แหม
เฮ็ดเอาบินไป
จังสิได้รู้ว่าหลอดใดขาดบ่ขาดคันยามสิเปลี่ยนหลอดจังสิได้รู้
อืม
อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนหลอดว่าอันนั้นนี่ว่าก็บ่รู้อีก สร้างเก่งเนาะเฒ่าแก่เก่งเนาะ <laughs> เฒ่าแก่เฮ็ดเอง
ว่าวันนั้นอู้ขับรถลืมสิไปเติมน้ำมันลืมเลี้ยวเข้าปั๊มมาดับอยู่หน้าคือดังเนี่ย
แล้วก็บอกว่าไปสายมาเอารถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อยังย่างกายอยู่เอิ้นนำ
บ่ ครับ ครับบ่ค่อยแข็งนะก็เลยบ่ค่อยอยากขับปานใด
<laughs> โอ้ยใส่ไผไปก็ได้ดอกเว้ย ซื้อน้ำมันให้แน่ว่าซั่นน่ะแวะเข้าไปโลดบ่รุดเลยโอ้ยย่างกายกันอยู่เอิ้นเออเป็นจังไดจังไดก็ยังถามอยู่
โอ้ยย่านหมาก็ย่าน
สำคัญหมาเหรอ
แม่น สิแล่นนำก้นกันอีกได้หมาบ่ ครับอยู่ซั่นเด้ สิเติมน้ำมันแล้วก็ พอดีขับ เลยปั๊มที่นี่บ่เอ้าลืมเติมน้ำมันบ่อ้าวบ่เป็นหยังเติมปั๊มหน้าก็ได้ดอก
เออบ่ได้บ่ถึงซ้ำ
บ่ถึงซ้ำ วอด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  อยู่หอสุทินสั้นแล้วก็ดึกๆๆดับจอยบ่
เนี่ยสำคัญว่าปั๊มนาเนี่ยสำคัญเนี่ย
ไกลเนาะ ไอ้ไป สแมดำบ่ ไปส่งสแมดำบ่
ไป ไปอีก หม่องหนึงอีกไปผีไปบางบอนที่เลี้ยวคนลงซอยบางขุนเทียนหนึ่ง
บางบอน
บางบอนบางบอนกำนันแม่น
ไอ้กำนัน แม่น กำนันแม่น แต่กี้ไปส่งขนมปังก็อยู่แถวกำนันแม่นเนี่ย
เออ
นี่ก็ได้ไปกับ
กำนันแม่น13เลยซอย
พี่บอยอีกเทื่อนึง
เออ
ไปกำนันแม่นนะ
โอ้ที่ว่านั่งไปเป็นหมู่นั่นเหรอ
แม่
ก็ส่วนเป็นพุทธรุดหมดมุงยีดีแล้วตอนนั้น แต่ว่าขี่เสียค่ามือเจ้าของก็สิมาทำท่าซ่อมพอได้ขี่ไปขึ้นเขาเลยก็บ่ได้ว่ะ ขี่ไปขึ้นแล้วก็รอดแล้วว่ะเดี๋ยวไปจอดไว้หั่นดิ
เที่ยวได้ละ
เออ
เออ
เกเรอยู่หั่นดิ เมื่อใดอารมณ์ดีก็พากันเอามาซ่อมเล่น โอ้ยยอมเลย
บอก เครื่องน้ำดันบูบบูบบูบอยู่ ตอนแรกบอก จะขับไปจอดได้ก็ พอแล้ว พอสตาร์ทติดบอกจะขับไปบ้านบึงได้ไหมบอก
ยังบอกไปหนาเต็กอยู่ดิ
บอก
เอาพ่อไปจอดอีกก็ไม่แห้งเลยยังสิไปบ้านบึงอยู่
แมน
โอ้ย
โอ้ยฝาเพิ่นพุแบบ พุคักๆนั่นนะมัน ขับมาได้แล้วมันประกอบมาได้แล้วตอนแรกผมว่าผมก็ประกอบแล้วบอกพี่ เอาไว้สิละเออ มีงบก็ค่อยซ่อมเอา เพิ่นบอกเอาแค่ขับก่อนเพิ่นว่า ลำบากแล้วว่าทั้ง บ่แม่นงาน บ่แม่นงานเฒ่าแก่นำงานเจ้าของนำเนี่ย คักเลยทีนี้
ครับ บ่แม่นหม่องที่เอาไปเอ็นเบิกเงินได้ติ
แม่น
งานพี่บอยเองเนี่ยพี่บอยขี่ไปเสียพูนไปลากว่าแต่พูนไอ้ โรงแรมบางม่วง
เออ
ไปจอดนอนอยู่บนมาบ่ได้เอา
มาบ่ได้
เรือขาวที่ไปลากมา โอ้ยพี่บอยก็ได้
มันก็เกือบเดินนิ่งแล้วแหละติดอยู่อย่างหนึ่งจัก ห้อย ฝาสูบมันหัว มันรั่วมันบ่มีแห้งบ่
ว่าว่าเดี๋ยวอะไร อะไรก็ตามงบดิมีเงินซื้อยามใดจังได้ซื้อของมาซ่อมบัดก็จอดโดดที่บัดนี้
ก็
เออ
เราบ่จ่ายค่าแรงผมตั้งสองเทื่อพุ่นแหละ
เออ
ตอนแรกว่านึกว่าป๋าแฮมาซ้อม
อืม
ถ้าว่าหัวเรามาซ้อมนี่บ่รับเลยเนี่ย
โอ้เรียบพี่บอยอยู่แล้วติ
อืม
เออ มันสิว่าจังได
แม่รถไหลไปเองแล้ว